สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินปลาแห้งทะเลอีกแล้ว ได้ปลาช่อนทะเลแห้งมานะคะ แล้วก็ปลาเกล็ดขาวนะคะ แบบมีหัวนะคะ นี่เลย ได้มาสองอย่างนะคะ จากเพจ apinya shop เพจเดิมเลยมิ้นสั่งอยู่เพจเดียวเขาอยู่พังงานะคะ ใครที่เป็นอิสลามก็สั่งได้เลยนะ เขาเป็นคนอิสลามค่ะ คนที่ขายปลาอันนี้นะคะ สั่งตลอด นี่เลย เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรา อ่าถ้าไม่แช่น้ำก็คือต้องรีบทอดอะค่ะอ่าแต่นี่มิ้นแบบอยากจะทอดให้มันกรอบๆอย่างเงี้ยนะคะ มิ้นก็จะเอาไปแช่น้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ให้มันแห้งๆเลยนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอดได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน มันก็ยังคงความปลาแห้งไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่เอาปลาเกล็ดขาวมาทอดก่อนนะคะ ทอดก็พลิกไปพลิกมานะคะ พลิกไปพลิกมาตลอด เราอย่าปล่อยไว้นะ ถ้าปล่อยไว้นี่คือไหม้นะคะ พวกปลาแห้งเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะคะ นี่เพราะนี่ก็จะประมาณนี้เลยเหลืองๆนี่ปลาช่อนทะเลค่ะ เอามาทอด นี่ก็ได้ประมาณนี้กินหนึ่งคน จริงๆมันกินได้ทั้งบ้านแหละแต่มินชอบกินเล่นไง แล้วก็เอา ใบกะเพรามาลวกค่ะ เอาไว้จิ้มน้ำพริกนี่เลย นี่ใครเคยกินกันบ้างคะ แล้วก็วันนี้มิ้นจะมาทำซุปกะปิให้ดูนะคะ นี่ใส่กะปิใส่ผงฟ้าไทย ซองสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงให้ลูกกระเจี๊ยบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ แค่นี้เลย แล้วก็พอมันเดือดปุ๊บใส่ลูกกระเจี๊ยบค่ะ ถ้าใครชอบกินแบบนิ่มก็ต้มนานๆ ใครไม่ชอบกินแบบนิ่มก็ไม่ต้องต้มนานนะคะ แต่เมือกเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกกระเจี๊ยบเนี่ยมันมีลูกเมือก นี่แหละตัวเมือกนี่แหละค่ะ ตัวลดน้ำหนักเลย อ่า แต่วันนี้เนี่ยมิ้นจะใส่โหระพาเพิ่มด้วย เพราะว่า ยังไม่เคยใช้สูตรนี้เหมือนกัน แต่มันหอมมากเลยนะคะ พอใส่ไปแล้วเนี่ยอร่อย คือรสชาติมันอร่อยอยู่แล้ว พอใส่ใบโหระพาหอมมากเลย มันหอมจริงๆ มิ้นรู้สึกว่ารอบหน้าฉันจะต้องใส่ทุกรอบแล้วแหละ <laughs> ไปไปกินข้าวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับปลา ปลาเกล็ดขาวค่ะ นี่เป็นแบบเป็นตัวนะคะ ปลาเกล็ดขาวส่วนใหญ่มิ้นจะเห็นแบบมันไม่มีหัวใช่ไหมอันนี้เป็นแบบมีหัว อืมอืม แล้วก็อันนี้ปลาช่อนทะเลแบบตัวเล็กๆอะค่ะ อร่อยนะมิ้นว่ามันมันดีตัวเล็กอะ ใครสนใจก็สั่งตามตามนี้เลยนะคะมิ้นถ้าจำไม่ผิดนี่ apinya shop ค่ะ ก็คือตามนี้เลยนะคะมิ้นไม่ได้ขายนะคะมิ้นซื้อมากินค่ะ ก็ ลองกินกันลองไปสั่งกินกันดูนะคะ ซุปกระเจี๊ยบผัก วันนี้มีผักอันนี้ด้วยนะ ผักอะไรนะ ผักชีล้อม แล้วก็มีกะเพราลวกค่ะ ผักคลอส เปิดมือเหมือนเดิม ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปสอบถามเขาเอานะคะ เขาขายปลาหลายอย่างค่ะ ซุปกระเจี๊ยบอันเนี้ยไอ้ซุปลูกเจี๊ยบอันเนี้ยค่ะ ปกติสูตรมันนะไม่ที่แม่มิ้นเคยทำให้อะไรเงี้ยไม่มีแบบว่าใส่โหระพานะ อันนี้ใบโหระพาที่บ้านเยอะไง ก็เลยจัดเลยก็เลยใส่เลยค่ะ อันนี้น้ำพริกแม่ น้ำพริกแม่นี่ยังไม่หมดนะ เพราะว่ามิ้นมิ้นค่อยๆกินแบบว่ากลัวหมดอะ <laughs> คือกินแต่กลัวหมด มีด้วยเหรอ หอมมะนาวเพราะว่ามิ้นบีบมะนาวใส่ ถ้ามิ้นมีโอกาสได้กลับบ้านนะคะ มิ้นจะถ่ายมาให้ดู มิ้นสัญญาเลยนะคะ เพราะว่ามีคนขอเยอะมากแล้วแบบ เราก็อยากให้ได้แบบ แบบแม่ทำโดยตรงเลยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามิ้นทำอะมิ้นเคยทำแล้วมิ้นทำไม่อร่อย อืมกินกับ กับปลา อืมฝนตก อืมมันอร่อยมากปลา อันนี้กะเพรากะเพราลวก พี่มินมีพี่หลายคนที่แนะนำมิ้นมา ว่ากินกะเพราลวกแล้วก็ใบโหระพาลวกอะไรเงี้ยค่ะ ใบแมงลักลวก อืม อืมหอม ปลาช่อน พวกปลาแห้งแบบนี้แนะนำให้ไปแช่น้ำก่อนเวลาทอดนะไม่งั้นไหม้ ไม่งั้นขม มันสุกเร็วแต่ข้างนอกไง เวลาเราทอดอะ แล้วข้างในมันก็ยังเหนียวอยู่ ผักชีล้อม ชอบมาก หอมใบแมงลัก วิธีทำมิ้นทำลงไว้ให้แล้วนะคะ ต้นคลิป เข้ากันมาก เข้าจริงๆ แล้วก็น้ำพริกมะนาวแม่ กะเพรา กะเพราลวก ปลาช่อนทะเลเป็นแบบตัวเล็กๆ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นเมือกเยอะๆอะค่ะ ให้หั่นเป็นสองชิ้น ถ้าลูกเล็กมินก็ใส่ทั้งลูกเลย กินทั้งหัวเลยมินอะ ใครที่ไม่ชอบกินแบบว่าละลายในปากก็คือไม่ต้องต้มนานนะคะ มินชอบแบบว่าไม่ต้องเคี้ยวมากอะ ใส่ใบใบโหระพามันเพิ่มชูรสชาติเพิ่มเพิ่มมาอีกนะ ปลาช่อน ปลาช่อนทะเล ปลาช่อนน้ำจืดมีด้วยเหรอ มินไม่รู้ ปลาช่อนน้ำจืด ปลาช่อนทะเล กรอบสถานฟ้ามาก กะเพราอร่อยอะ กะเพราลวก ใครไม่เคยกินลองดูนะคะ ช่วงนี้แบบว่าหน้าฝนกะเพราจะเยอะ มันเจอน้ำฝนนะมันก็แตกยอดมาเต็มเลยอะ แล้วก็เอามาลวกกิน กินกับลูกกระเจี๊ยบทีไรนะ มินนี่กินข้าวแบบลื่นไหลสไลเดอร์มาก เพราะว่า มันเป็นเมือกไง ที่มินแกงเยอะไม่ใช่เลยนะ มันจะเสียแล้วมันช้ำแล้วอะเห็นไหมเวลาตอนที่มินทำต้นคลิปอะมันเป็นแบบดำๆแล้วอะ ตอนเย็นมินเอามากินเล่น อร่อย กินเล่นอะ ปลานี้ก็มันเกิน กินกินแล้วหยุดไม่อยู่ ใครฟันไม่ดีก็เคี้ยวได้นะมันกรอบอะ ต้องทอดให้เป็นก็คือมิ้นเอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อย ทอดพลิกไปพลิกมาอย่าทิ้งไว้ในกระทะก็เราต้องคอยพลิกตลอดนะตอนทอดอะ ผักชีล้อมนี่ก็อร่อย มิ้นท์ชอบไปกินอาหารใต้เพราะอะไรรู้ไหม เขาชอบมีผักชีล้อมให้อะผักอะ อืม อร่อยมาก แทบจะเลียทุกจานอยู่แล้ว ถ้าใส่กะปิเยอะนะมันก็จะดำหน่อยนะ อืม นาฬิกาที่บ้านดังอีกแล้ว อืม เข้ากันจริงๆ ปลาช่อนทะเลนี่ก็อร่อย ปลาช่อนทะเลนี่มินทอดตอนที่น้ำมันมันเหลือน้อยแล้วไงมินทอดปลาเกล็ดขาวก่อน อืม แล้วก็น้ำมันมันเหลือน้อยแบบมันก็เลยแบบไม่ค่อยจมน้ำมัน น้ำมินอะ ส่วนตัวมินมินเป็นคนแบบว่าชอบกินแบบเคี้ยวแบบมันๆอยู่แล้วไง โอเควันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ขอบคุณสำหรับ ทุกคนเลยที่เข้ามาชมคลิปมินนะคะดูจนจบเลยขอบคุณมากจริงๆค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ